ปะกั๋นแหมแล้วกับผมสีหนุ่มคนเมือง แล้วก็รายการของกิ๋นบ้านเฮานะครับ ทางช่องสีหนุ่มนะครับ เช่นเคยครับ วันนี้ยังคงมีภาษากำเมืองมาแนะนำหื้อได้ฮู้จักกั๋น พร้อมทั้งอาหารเมนูปื้นเมืองตี้อยากจะแนะนำนะครับ เสื้อผ้าตี้ใส่นี้นะครับ เป๋นผ้าทอลัวะนะครับ ซึ่งมันสวยงาม สีหนุ่มมีเจื๊อสายลัวะ ก็เลยอยากจะเอาเสื้อผ้าตี้ทอจากผ้าทอลัวะมาโชว์วันนี้นะครับ พร้อมกันนั้นวันนี้นะครับ ยังคงมีเมนูซึ่งเป๋นอาหารพื้นเมืองชนเผ่าของเผ่าลัวะ ซึ่งจะมานำเสนอกั๋น นั่นคือแกงข้าวเบือนะครับ แกงข้าวเบือจะเป๋นจาใด ลองไปผ่อกั๋นครับ ครับ วันนี้เฮานำเสนอเมนูแกงข้าวเบือนะครับ เป๋นอาหารของชนพื้นเมืองเผ่าลัวะนะฮะ ซึ่งสีหนุ่มจะแกงข้าวเบือในสไตล์ลัวะยุคใหม่นะครับ มีการพัฒนาเนาะนะฮะ ส่วนเมนูแกงข้าวเบือนั้นจะมีเครื่องปรุงอะหยังพ่อง เฮาลองไปผ่อพร้อมๆ กั๋นนะครับ อันดับต้นๆ นะฮะ ต้องมีหน่อไม้นะครับ ยอดบ่าฟัก ผักเข้า ผักแคบ ผักสะปะตี้มันมีอยู่ในไฮ่ในสวนเก็บมาเลยเนาะนะฮะ แล้วก็มีกระดูกหมู มีหอมแดง พริกแห้ง กระเทียม กะปิ แล้วก็มีโจ๊กนะครับ ต้มกระดูกหมูหื้อน้ำหวานมันออกนะครับ จากนั้นก็ใส่หน่อไม้ลงไปนะฮะ ต้มรวมกับกระดูกหมูนะฮะ หื้อหน่อไม้สุก แล้วก็หวานได้ตี้นะครับ ตอนนี้ก็มีเวลาตี้จะเตรียมเครื่องปรุงนะฮะ โขลกพริก กระเทียม หอมแดง กะปิต่างๆ หื้อมันเข้ามานัวกั๋น แต่สีหนุ่มใช้วิธีมูลิเน็กปั่นเนาะ สะดวกและก็ง่าย ใช้เทคโนโลยีครับ นะฮะ เมื่อมันเข้ากั๋นดีแล้ว น้ำหวาน กระดูก แล้วก็หน่อไม้ดีแล้วนะครับ ก็เติมพริกแกงลงไปนะครับ คนๆๆ นะฮะ คลุกเคล้าหื้อมันเข้ากั๋น แล้วก็ตั้งต่อไปนะฮะ หื้อมันเดือด หื้อมันสุกได้ตี้นะครับ จากนั้นเฮาก็จะทำก๋านเติมโจ๊กนะฮะ หรือจะใจ๊ข้าวสารข้าวเจ้าบดละเอียดเนาะ โรยลงไปนะฮะ คนสมัยก่อนเปิ้นต้มข้าวเม็ดเอาเนาะ มันจ๊า มันตันใจ๋นะฮะ ยุคนี้ยุคสมัยใหม่ <laughs> เฮาต้องทำแบบสมัยใหม่ อะแดปใจ๋นะครับ โรยลงไป คนใต้คนเหนือเนาะ คลุกเคล้าหื้อมันเข้ากั๋น จ๋นมันนัวนึกอย่างอี้เนาะนะฮะ เหมือนโจ๊กนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าสุกแล้ว ก็ใส่ผักลงไปนะ ผักตี้เฮาเตรียมไว้ ผักสะปะอย่างเนาะนะฮะ แล้วก็คนกลับไปกลับมาหื้อผักมันสุก ก็ถือว่าสุกเป๋นอันพร้อมตี้จะรับประทานได้ อันนี้คือแกงข้าวเบือลัวะนะครับ ครับ สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ แกงข้าวเบือนะครับ น้องณชาเนาะนะฮะ ชุดตี้ใส่นี่เป๋นชุดลัวะนะครับ เฮาจะกิ๋นแกงข้าวเบือ ซึ่งเป๋นแกงของลัวะ เฮาก็มาแต่งชุดลัวะกั๋นเนาะ หื้อมันได้บรรยากาศและอรรถรสในก๋านกิ๋นสักหน้อยนึ่งนะฮะ แกงข้าวเบือเนี่ยเป๋นภูมิปัญญาของคนสมัยโบราณนะฮะ ซึ่งสมัยก่อนนั้นอย่างมันก็เขียมหายากนะ เป๋นแกงตี้คล้ายๆ ข้าวต้ม คล้ายๆ โจ๊กเนาะ มีอะหยังก็เก็บใส่เข้าไปในครัวนะฮะ มีข้าว มีผัก มีหมู มีจิ๊น อะหยังก็เก็บใส่เข้าไปแก๋งรวมๆ กั๋น เหมือนข้าวต้ม เหมือนโจ๊กนะฮะ เลี้ยงกั๋นง่ายๆ เพราะคนสมัยโบราณนั้น ของอะหยังมันก็หายากเขียม แล้วก็ลูกก็นัก สมัยก่อนบ่มียาคุมก๋ำเนิดเนาะนะฮะ เลี้ยงกั๋นแบบเพื่อหื้อมันอยู่รอดนะฮะ ก็ได้กับข้าวหรืออาหารง่ายๆ นะ กิ๋นแตนข้าวได้เหมือนกับข้าวต้ม นี่คือแก๋งข้าวเบือ คล้ายๆ แก๋งข้าวเบ๊อะของชาวกะเหรี่ยงเหมือนกั๋นนะฮะ อันนี้คือแก๋งข้าวเบือ สูตรง่ายๆ แบบสีหนุ่มทำนะฮะ บ่ได้แบบโบราณจนเกินไป เฮามาประยุกต์ใช้ อะแดปต์ใจ๊เนาะ เช่นใช้โจ๊กแตนข้าวเนาะนะฮะ จะลำบ่ลำจะใด เฮามากิ๋นตวยกั๋นนะครับ
อร่อยมาก กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะ แชร์ด้วยนะเจ้า